ดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้เมย์ก็เลาะ ข้างหลังบ้านข้างบ้านนะคะ ซอยข้างหลังบ้านเมย์นะคะ ไม่ไม่ได้ดังหมู่บ้านนะคะ ซอยด้านหลังนะคะ มันจะมีประตูนะคะ ประตูเล็กๆเปิดทะลุออกมาหลังข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีหมอกลงนะคะ ทั้งหมอกทั้งฝุ่นนะคะ ทั้งค่า พี เอ็ม ก็สูงนะคะ ปทุมธานีก็ติดอันดับนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปไหนที่นั่นก็ต้องใส่แมสแล้วนะคะ ตอนนี้ บรรยากาศนี่เขาก็ยกล่องนะคะ น่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ปลูกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยกล่องไว้แล้วนะคะนี่ มีทั้งทุ่งนาดงตาลนะคะ แล้วก็สวนดงอ้อยนี่ค่ะ ข้างทางนี่นะคะ หมอกลงจางๆทางด้านนู้นเยอะมากๆเลยนะคะนู่นทุ่งนาด้านนู้นนะคะ ที่เขาทำสวนทำนากันด้านนู้นนะคะเดี๋ยวเมย์ค่อยๆเดินเลาะไปนะคะพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ หมอกเยอะนะคะ หมอกเยอะ เดินนี่ <laughs> ขนาดเมย์ใส่รองเท้าผ้าใบนะ ชุ่มเท้าเลยนะคะ หมอก พระอาทิตย์โผล่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้านี้นะคะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์เริ่มขึ้นส่องแสงยามเช้าแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้ที่ทุ่งนานะคะ ด้านหลังหมู่บ้านดูหมอกนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูหมอกนะคะ มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะคะบดบังหมดเลยนะคะ ทั้งหมอกทั้งไม่รู้ว่าเป็นหมอกเป็นค่าฝุ่นอะไรก็เยอะนะคะ ช่วงนี้ปทุมธานีก็ติดอันดับด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พามาเลาะชมธรรมชาตินะคะ ยามเช้าทุ่งนานะคะ ดงตาล <laughs> ด้านนี้ก็เป็นอ้อยนะคะ เป็นอ้อยเลาะริมทางถนนไปนะคะ เป็นถนนของชาวบ้านนะคะ ทางเดินของชาวบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะนู่นด้านนู้นก็ยกล่องด้านหลังเมนู้นนะคะ ก็ยกล่องทำไว้ไม่ทราบว่าจะปลูกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พาเลาะมาชมธรรมชาติบรรยากาศยามเช้าด้วยกันนะคะ ก็วันนี้หมอกลงเยอะนะคะ หมอกก็ยังลงเยอะอยู่นะคะเนี่ยมองไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นเลยนะคะ ด้านนู้นนะคะ ก็ไปชมธรรมชาติกันนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเดินเลาะนะคะ วันนี้ก็ท้องฟ้าขมุกขมัวนะคะเพื่อนๆค่ะ หมอกด้วย นี่ขนาดพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะนู่นนะทั้งเมฆทั้งทั้งเมฆทั้งหมอกก็ยังบดบังนะคะ ด้านนู้นยังหลัวอยู่เลยนะคะ ฟ้าหลัวอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาด้านหลังหมู่บ้านเมย์นะคะ ก็อาจจะไหวนิดนึงนะคะ ภาพนะคะ เพราะว่าเมย์เดินนะคะ เดิน <laughs> เดินเลาะนะคะ เดินเลาะ เดินเลาะส่องธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ เสียงรถตักทำงานอยู่ด้านนู้นนะคะ หัวถนนนู่นนะคะ นกกาก็ ร้องกัน หมอกนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เดินนี่เย็นเท้าชาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หมอกมันลงแล้วก็ พื้นหญ้ามันเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เมย์ก็จะเดินเลาะไปตรงนู้นนะคะ ค่ะเมย์ก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็มีสวนนะคะ มีสวน <laughs> มีสวนชาวบ้านอยู่ตรงด้านนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้จะมีคลอง <laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะคะพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าวันนี้แบบไม่จ้าเลยนะคะ มีทั้งหมอกไม่รู้ทั้งหมอกทั้งฝุ่น พี เอ็ม อะไรนะคะ ผสมผสานกันนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศมันครึ้มๆนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคูคลองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ด้านนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนานะคะเพื่อนๆค่ะ ทุ่งนาดงตาลนะคะปทุมธานีก็ยังมีตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ นู่นด้านนู้นก็เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ ของเมย์จะอยู่ด้านนู้นนะคะ หมู่บ้านเมย์จะอยู่ด้านนู้นนะคะ ก็ บรรยากาศมันจะแบบ ไม่รู้ว่าจะเป็น ค่าฝุ่นเยอะหรือว่าจะเป็นหมอกนะคะ ก็สลัวสลัวอยู่นี่นะคะ มองเห็นหมู่บ้านเมย์ลิบๆนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อยู่ติดกันนะคะ โอ้รถตักก็กำลัง
ไอ้นั่นน่ะ
ทำงาน รถ
อยู่ว่า
รถตัก
ทำอะไร
รถตักกำลังทำงานอยู่นะคะเพื่อนๆนี่
ไม่เห็นวันนี้มีอะไรทำป่ะเนี่ย
เช้านี้ก็นะคะ พามาเลาะส่องธรรมชาติยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะทุ่งนาดงตาลแล้วก็สวนนะคะของชาวบ้านนะคะก็เมย์ก็ขอจบคลิปลงคลิปไปแต่เพียงแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นทางเดินไปบ้าน บ้านของชาวบ้านนะคะก็เขามาปลูกไว้ทำสวนทำนานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ติดตามเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ฝาก <laughs> หนาวทั้งหนาวทั้งไอ้นี่นะคะ พูดไม่ออกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ขอให้มีความสุขทุกที่โชคดีทุกเวลานะคะ ปรารถนาสิ่งใดให้สมใจมุ่งมา่ปรารถนานะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย